สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะคะ เช้าเช้าวันพฤหัสในระดับสี่องศาพี่น้อง ยายก็ มอมอแม่แม่ กินอาหารเช้าแล้วบัดนี้ อยากวันนี้ ง่ายที่สุดนะคะ ยายจะทำไข่น้ำ ใส่น้ำมันเล็กๆไข่สามหน่วย เช้าเช้า พี่น้องกินข้าวเช้ากันหรือยังคะ ยายไทยไทยก็ ขณะนี้เจ็ดโมงพี่น้อง เจ็ดโมงนะคะ เจ็ดโมงกว่าๆ เจ็ดโมงห้านาที มืด คุณตาก็ยังไม่ตื่นแต่ยายต้องกินนะคะ เช้าก็มาก็หิวพี่น้อง ก็จะทำไข่น้ำง่ายๆ ง่ายๆสบายๆตามสไตล์ยายไทยๆนะคะพี่น้อง ไม่ยุ่งยาก ข้าวร้อนๆสดน้ำร้อนๆช่วงจังหวะชีวิตแบบนี้เนาะกำลังเย็นๆนะคะ ไหลเลย ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะยายจะไม่เน้นน้ำมัน ก็ต้มน้ำซุปเลยค่ะ น้ำซุปน้ำซุปนิดนึง นี่น้ำต้ม กระดูกหมูสามเออหมูสับ เอาไว้ทำกับข้าว นี่เราก็ต้มน้ำซุปไว้ ให้เขาเกรียม เกรียม ทำไข่น้ำ เราก็ต้องทำเกรียม เกรียมเกรียมเกรียมโอ้แสดงว่าเขาเริ่มจะได้แล้ว อืม เกรียมบ่เกรียมบ่ อ่ะเกรียมแล้วเห็นไหมคะมันไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะนะพี่น้องเนาะเพราะเราต้องการที่จะซดน้ำร้อนๆนะคะนี่ก็ สับเพิ่นเลย ง่ายต่อการกิน เพราะตอนนี้อากาศอ่ะมันเย็นนะคะพี่น้องมันก็ ตอนนี้นะแดดก็ค่อนข้างที่จะหายาก บ้านยายไทยๆนะพี่น้องเอ้ย เจ็ดโมงแปดโมงก็ยังมืด ชีลี นะคะเราก็จะได้ไข่แบบนี้ ปรุงแล้วค่ะมาต้มน้ำซุปกัน ซุปกัน มีอะไรก็ จับโยนจับโยนเข้าไปเลยค่ะพี่น้อง เป็นแซ่บ พริกไทย กระเทียมเจียวใส่ลงไปเลย พอช้อนกระเทียมเจียวก็จะหมดละวันนี้ก็ต้องได้ทำละ วันนี้งานเยอะเลยหลังจากที่ไปเที่ยวมาหลายวันนะคะ อ้าวไข่เราพร้อม ไข่พร้อมเราก็พร้อมที่จะใส่ น้ำ ต่อน้ำเดือดนะคะพี่น้องน้ำเดือด เนาะมันก็จะได้กินอะไรร้อนๆ เช้าเช้านะคะ เพื่อประโยชน์ เช้าเช้าข้าวร้อนๆ ข้าวก็พร้อม หั่นผักรอเลยค่ะ นี่เราก็หั่นผักรอก่อน ขออนุญาตอ่านผักแป๊บนึงแล้วพี่น้องเด้อเบิ้งต้มน้ำต้มกระดูกให้ยายด้วยเด้อ ขึ้นช่ายมันต้นใหญ่ใส่ลงไปเลยค่ะ เพราะว่า กลิ่นนะคะ ใส่ซุปคนอร์ลงไปเลยง่ายๆไม่ต้องพิถีพิถันนะคะพี่น้อง ถ้ากิน อืม ก็จะเติมน้ำนิดนึง ก็จะพอดี ซีอิ๊วขาว ซดกับน้ำ เอ้ย ซดกับข้าว ซดน้ำบะ ซดกับข้าวร้อนๆ ค่ะพี่น้องก็จะได้ ชิมค่ะ เผ็ดพริกไทย อืม โอเค ทีนี้ก็เพื่อความเข้มข้น เราก็ใส่หมูสับเข้าไปนิดนึงนะคะ นะคะ น้ำต้มกระดูกเนาะ ก็จะได้อรรถรส ทำให้น้ำเราซุปเราอร่อยนะคะ รอให้เขาเดือด อืม โอเคเลยนะคะ ก็จะพอดี นี่ก็หั่นผักต้นหอมผักชีรอไว้ เดี๋ยวก็ได้กินพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้กิน ตั้งใจเย็นๆ เดี๋ยวก็ได้กินนะคะ เตรียมถาดรอเลย ถ้วยใหญ่ๆ กำลังสีเดียดนะคะพี่น้อง เพราะว่าไปทำ ไปทำผัดอะไรมันต้องกินแบบช่วงกลางวันนะพี่น้องนะ ถ้าช่วงเช้าเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบ ง่ายๆนะคะ ก็ซุปไปก่อนเลย นี่ก็รอผักเดือด เดือดแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ไข่น้ำแบบฉบับใหญ่ไทยๆ อ่ะ แป๊บเดียวก็ได้กิน นะคะ สวยงามตามท้องเรื่อง อิ่มไหม อิ่มค่ะพี่น้อง อิ่ม ยายว่าอ่อน พริกไทยไปหน่อยนึง ใส่พริกไทยจักหน่อยนะคะ เพื่อความร้อนแรง มันก็จะได้รสชาติ หอมพริกไทยกระเทียมเจียวนะคะ มาทีนี้ เป็นอันเสร็จพิธี ค่ะ เติมไข่ลงไปปุ๊บเราก็จะชิมน้ำค่ะ อืมพี่น้องเอ้ย เป๊ะนั่นเดือดแล้วค่ะ เป๊ะเลยเป๊ะเลยใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยค่ะ ขึ้นช่ายบาทีนี่เสร็จแล้ว ผักเรามีในบ้านตั้งต้องไปยุ่งยากนะคะพี่น้องก็จะได้ประมาณนี้ ไข่น้ำยายไทยๆเห็นไหมคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะพี่น้องเห็นบ่เป็นแต่แซ่บปะค่ะพี่น้อง ง่ายๆนะคะเช้าๆกับยายไทยๆเดี๋ยวมากินข้าวกันนะคะพี่น้องขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแหงนะคะ เหมือนเดิมนะคะรักก็กดไม่รักก็กดนะคะด้วยรักและห่วงใยจากใจยายไทยๆเนอะพี่น้องนะอายุวันโนสุขังพลังเช้าเช้าวันพฤหัสมีความสุขกันทุกคนเนอะไหมคะพี่น้อง ว้าว